ภาพไหนเป็นที่ระทึกไอ้ที่ระลึก รู้ยังไงเรื่องภาพภาพงามภาพไป
ฟ้าแต่งหน้าได้เป๊ะเป๊ะเวอร์พี่น้องเป๊ะเวอร์
เอาผมไม่พูดมากไม่ภาคนะ
สุดยอด
นะครับเดี๋ยวจะให้ทางพงลิเกได้เปิดเพลงขึ้นมาหรือผมสิมาเดี๋ยวอาเตียการบอกไปเนอะผมพักเบรกแค่นี้ขอบคุณครับ
เป๊ะเวอร์ สุดยอดสุดยอด มา เบิ่งพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยแต่งหน้า
เอออาจารย์เตี้ยไอ้หมอลำมาถามหาเจ้าอยู่อยู่ทางไหนวะหัน
อ้าวโห
หาเรื่องอยู่ทางพี่
มาเป็นวงเนี่ย ครับผมมาแต่สีมากก็เดียวสองคน
โทรหาเจ้าอยู่เจ้าอยู่ทางไหน
เอาสีสันบรรยากาศครั้งในชีวิตครับงานนี้ไม่มีเป็นประวัติศาสตร์ครับสำหรับบ้านโพนขวาวโอ้โห พระเอกนางเอกกว่าที่ไม่ใช่มาวอนี่ พระเอกเนี่ยโอ้ เอาเอาเอา เดี๋ยวผมรอความความเราสักแป๊บสองแป๊บเนาะเออเดี๋ยวให้เพื่อนเตรียมกันครับผมขอบคุณครับ
แล้วนี่ก็ได้พ่อ เดี๋ยวต้องนี่ก็ได้ ถือไลฟ์สดให้แนวถือไลฟ์สดเพจกันนะให้หน่อย
เขาประสานงานแล้วล่ะแล้วก็ทางหัวหน้า เขาจะเอาเพลงอะไรเขามาประสานงานแล้วเขาจะเปิดให้ อ่า รอกันหน่อย
ผมโทรหา
ช่องเจ็ดช่องแปดคนไทยทีวี นะครับวันนี้ถ่ายทำนะครับ บันทึก ภาพประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเห็นไม่เคยมี ผมกับพ่อเคยได้เห็นเป็นบ้านรับฉลองมันรับถวายง่ายๆเลยครับไปไหนอ่ะอยู่นะครับเอา
เอาสมัยก่อนอะไรเนาะนะขออนุญาตพี่น้อง นะครับ แฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องชาว ท่าตูมพี่น้องสุรินทร์ทุกท่าน นะครับเมื่อนี้ลูกหลานมานำใจกันรอ นำหมอความมวลความสื่อมาหลวงงานพิธีผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับวัดโพนขวาวพี่น้องตำบลโพนบกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เนาะนะครับนะป้องกันได้ที่งานเท่านะครับเวลาในตั้งนอย สาธุสาธุสาธุพระภูมิเจ้าที่ พระแม่นาง ผู้ตาหาหักบาทเมื่อเจ้าที่เจ้าทางเมื่อนี้ ลูกหลานมารับใช้ตลอดนำทีมศิลปินพระเอกนางเอกมาถวายนะครับผมมารับถวายในมือนี้ขอให้การแสดงราบรื่นผ่านผลไปด้วยดีที่มีแนวเรื่องแนวผ้าพี่น้องนะครับลังไหลมาเต็มสนามเด้อสาธุสาธุสาธุ
ตกมาในตอนนี้ดีหรือแล้วให้บอกแน่ พวกคนฟังลือพ่อแม่ผู้เคยจับตอนเรื่องเฮียงขอตอนนิทาน จากผลงานชิ้นไม่ลา ลูกหลานได้มา สนองท่านสถาน ฝากผลงานเข้าสู่อ้อมแรงใจท่านผ่านผู้ชม ดีหรือแล้วกสิกรม ยอมรับคำติเตือน หลานผู้ลังก็ยังเรียนไฟศึกษาบ่ทันสิ้น ศิลปินกันทั้งด้านการทางลำก็ยัง อ่อน ลูกหลานขอมาเป็นน้องบาง วงการนี้ให้หง นี่นา
เริ่มเริ่ม
พี่น้องเฮา ฟังเอาไว้ อย่าเอาไป เป็นตัวอย่าง ฟังเอาเป็นเยี่ยงอย่างคติธรรมในโลกนี้ดีให้จะคิดเอา กล้ามาทนทอนอดเอาจนสุขไปผู้ตกกองทุกห่วงแต่นาขี้ไข่ คือจากไหนมีท่านนี้เมียน้อยดีเพื่อทุกอย่าง เหตุให้พ่อข้าลูกใด ใจเกินร้อยเล่นสู่ฟัง นี่น้อง เรื่องการเป็นหุ่นเกลือ ยำยังย้อเธอเนอที่ว่าไว้สูงส่ง ไม่ตีเกาจีรังคง มาลอยลาลาลมโหเก่าแต่สวย ความเมตตาพระสร้างสิ่ง ประดุดังเพียง ทิศ ผากแหล่ทอนี ไทย คือถ้าใจไหลเลยเย็นอุราพระซอยสวง หลานสายน้ำจะนึ่งห่วงเอากระแสคือแวอ่อนเวลาอ่อน ได้ผ่อนคลาย แฟนพระพองลงแรงอาย เย้ยยากูได้ เงินที่ชมพระเสนอแน่